เมนูผัดเผ็ดกบนาครับวันนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นเฮ็ดให้กบมันบ่คาวก่อนครับ ใบกะเพรากำลังปรุงงามๆครับ นี่ เบิ่งกบ เมนูกบทุกอย่าง ผมจะเผาไฟก่อนครับ จะย่างก่อน บ่ว่าสิผัดเผ็ดหรือว่าอ่อม หรือว่าต้มส้มทุกอย่าง ผมจะเอากบนานี่เผาไฟก่อนเด้ มันยังบ่คาวครับ เนื้อกบมันหอมๆ ก่อนอื่นเลยก็น้ำมันครับลงไป ถ้าค้างไฟร้อนๆ น้ำมันก็พอประมาณละครับ ก็บ่ต้องหลายครับ ผมจะใส่เป็นกระเทียม พริกสด ตะไคร้ ตำแบบละเอียดเลยครับ เอาลงไปเลย นี่ กระเทียม ตะไคร้ พริกสด ผมจะใส่พริกแกงนำครับ นี่พริกแกง ผมจะเอาลงไปหน่อยหนึ่งก่อน เฮ็ดให้มันหอมๆก่อนครับ เราสิได้เอาเนื้อกบลงไป โอ้ กะเพรากบก็แซ่บอยู่เด้ครับ กะเพราก้านแดงๆเลย กำลังปรุงงามๆ กบก็ได้ไปไต่มาก็ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ แบบนี้รับรองว่าบ่คาวแน่นอนครับกบ กลิ่นหอมเริ่มออก กลิ่นกระเทียมหอมๆ เนื้อกบที่หั่นฟักไว้ลงไปเลยครับ เฮ็ดให้กบมันหอมก่อน ผมจะตามด้วยผงปรุงรสครับ ให้มันนัวๆ โอ้ กลิ่นหอมโชย โชยออกมาหอมขนาดครับ ช้อน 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 โอ้ ผงปรุงรสถืกความชื้นอะไรก็บ่เป็นผงแล้วนะครับ เติมลงไป มันจั่งสิได้นัวๆครับ โอ้ เบิ่งสีสันขนาดบ่ทันสุกครับ เป็นตาแซ่บบ่ หามาแล้วก็ได้มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบนี้แล้วครับ มักหา มักหาก็ต้องมักเฮ็ดครับ ครับ บัดนี้จนแห้งแล้ว เดี๋ยวสิได้มาเติมน้ำอีก โอ้ ไฟกล้าดีขนาดแล้วครับ หยอดน้ำลงไปจักหน่อยครับ เพราะว่าคันมีแต่น้ำมันไหลมันก็สิเลี่ยน ผมเอาน้ำเติมลงไป บัดนี้สิได้มาปรุงเครื่องเลยแหละครับ บัดนี้ พริกแกงครับ ลงไป พริกแกงเราจะมีขิง เม็ดพริกไทยสด หมากพริกหยวกครับ มะเขือ ใบมะกรูด สามสี่ใบครับ ฉีกแบบหยาบๆ โรยลงไปเลย หอมๆแซ่บๆแล้วครับ ปรุงเครื่องครับบัดนี้ ซอสหอยครับ ซอสหอยลงไป ซอสหอยแล้วก็จะตามด้วย ผงนัวครับ ผงนัวจักหน่อย น้ำตาลหน่อยนึงครับ น้ำตาลนิดหน่อย พอครับน้ำตาล ให้มันนัว หรือว่าผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ครับแซ่บคือกัน น้ำปลาจักหน่อยครับ มีซอสหอยแล้วก็ผงปรุงรสที่ผมเติมไปแล้วก็ มันเริ่มนัวแล้วครับน้ำปลาก็บ่ต้องใส่หลายครับ ตามด้วยใบกะเพราครับ ใบกะเพราก้านม่วงก้านแดงหอมๆ เนื้อกบมันก็สุกแล้วล่ะครับรอแต่กะเพรากับพวกผักมันสุก ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับบัดนี้ ผัดเผ็ดเคโล เคโลนาครับตามคลิปที่ผมได้ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนั่นแหละ หาอยู่หากินใช้ชีวิตนำบ้านแบบนี้แหละครับ โอ้หอมมาเด้อครับมาแซ่บๆนำกันเด้อคุณเบิ่งไง เป็นตาแซ่บบ่ สีสันนี่เริ่มมาแล้วเด้แต่ว่ารสชาติต้องชิมก่อนครับ แต่ผมว่าแซ่บแน่นอน สำหรับผู้มาโอ้สุกแล้วล่ะครับกลิ่นหอมช่วยไก่ขนาดเลย ผัดเผ็ดกบ หอมๆเม็ดพริกไทยสดยำเข้าไปกับพวกขิงโอ้ แซ่บอยู่เด้ครับ หอมใบมะกรูดเดี๋ยวสิได้มาซิมแล้วครับ นี่ มึงซิมตอนขัดด้วยเคโล แซ่บๆแล้วครับ กลิ่นหอม ขึ้นจมูกเลยแหละครับ บ่ต้องปรุงหยังเพิ่มครับรอบนี้ ข้าวเจ้าต้องเข้าแล้วแหละ ข้าวเจ้าฮ้อนๆ เนาะ ซิมแล้วบ่อยากหยุดเด้ครับ มันแซ่บไปหน้าเด้บัดนี้ ข้าวมานานสุกกันเนาะ มามามาครับบัดนี้ รสชาติแซ่บๆ ซี้ดซ้าด แซ่บๆ นำกันครับผม